สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาเล่น ไอ ดี รองให้ D หนึ่ง กันดีกว่า ไอ ดี นี้ยังไม่เคยขึ้น D หนึ่ง เลยนะ สูงสุด D สอง แต่ตอนนี้เราแพ้ไปหนึ่งเกมเท่านั้น เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวดูทีมกันก่อน นี่ โทนี่ดำคู่กับบาสโตนี่ บาสโตนี่ร่างนี้ถือว่า ยืนตำแหน่งค่อนข้างโอเคนะ คือเป็นร่างนี้เป็นบิวอัพอะร่างอื่นมันชอบเป็น extra front man ใช่ไหม ร่างนี้ถือว่ายืนดีมาก ก็ประมาณนี้ นี่นี่ เดี๋ยวไปดูอีกทีในเกมแล้วกันนี่สำรองก็ประมาณนี้ นี่ นี่ ถามว่าโกทำไมใช้ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้ น่าจะดีสุดแล้วมั้งตัวเนี้ย <laughs> เดี๋ยวกดโกให้ดูก่อน ในประตูโหเนี่ยฟอร์มดีหมดเลยเนี่ย ฟอร์มดี ฟอร์มดี ที่เหลือก็ผมไม่ค่อยได้เรื่องนะ ปกติใช้โอบักไง โอบักล่างยิงจุดโทษอ่ะ อันนี้ใช้ได้ แต่อันนี้แหละ ตัวเนี้ยฟอร์ม A เออ ไป ลุยกันดีกว่า คลิปนี้จะไม่ตัดนะ เพราะว่าขี้เกียจ แล้วในเกมอาจจะไม่ได้พูดเยอะ เพราะว่าเจ็บคออยู่เสียงแห้งๆไหม ก็ถ้าหน้านี้มันรอนานก็ กอไปก็ได้นะ ใครนั่งดูดูอยู่ก็กอไปตอนมันน่าจัดแผนเลยก็ได้ ถ้ามันค้นหานานนะ อืม นานจริงด้วย ไม่ตื่นกันใช่ไหม ตอนนี้แปดโมงสี่สิบสองนาทีนะ เช้าวัน วันอะไรวะ วันพุธที่ห้ากุมภาพันธ์พรุ่งนี้อัปเดต นี่เจอดีสองเหมือนกันนะ อุ้ย ชุดตาลาย เอา ชุดไหนเขาดีวะ ชุดนี้แล้วกัน มิลาน โอ้ย ฝั่งเรา ไม่ตั้งนะ อ่า ใส่ น่าจะใส่ฟรีเหมือนกันนะ Rummenigge กับอาเดโน่เขาอาจจะโชคดีก็ได้ เปิดได้ โอเค มา ราฟาเอล เลอา ฟอร์มเอ นี่แบบจริงๆ หัวตั้งกับทุกตาเลยนะ มาตานี้ไม่ตั้ง ตอนนี้เฉียง เหมือนคล้ายๆร่างโคน Rummenigge เลยไหมดูพลังเด speed นี่อะไร ความแข็งแกร่งอะไรเงี้ย ใช้ได้เลย แต่ว่าขาดพวกหาช่องจบสกอร์อะไรเงี้ย อาจจะน้อยกว่า แต่ว่าการวิ่งการอะไรเงี้ยพอๆกับลุงลุมเลยนะ บีย่าหัวตั้ง อ่า โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวใช้เอ็มบัปเป้ก่อนแล้วกัน เอ็มบัปเป้แบบค่อนข้างดีดอ่ะเออมันมันไวกว่านะเอ็มบัปเป้อ่ะ ตัวบิย่ามันก็คมนะแต่ว่า มันไม่มี speed ปลายนึกออกปะพอออกตัวไปได้สักพักมันก็จะวิ่งแซงกองหลังไม่ค่อยได้ เขายังไม่กดนะ เขายังไม่กดก็ดูทีมก่อนแล้วกัน แล้วก็โทนี่อดัม อันนี้ใช้ดีมากเลย วิ่งไล่วิ่งอะไรเงี้ยเข้าบอลแน่นแน่นปึก ความเร็วก็ไม่ได้ขี้เหร่แข่งด้วยโดดดีด้วย มีอยู่เกมหนึ่งกันลูกเปิดมง weghorst นะกันได้สบายอยู่กันพอได้ไม่ได้แย่ เออแล้วให้ดูแท็กติกนิดนึง ผมตั้ง defense ตัวคาฟูไว้เพราะว่าไม่อยากให้มันเติมเกมลุกนะ เพราะว่าเน้นเกมรับเป็นหลักแล้วก็ defense โทนี่อดัมเพื่อไม่ให้มันขึ้นไปสูงมากเกินไป แล้วก็ counter target เอ็มบัปเป้ให้แบบล้อสวนนะไม่ต้องช่วยเกมรับ แค่นี้แหละตั้งแค่นี้แหละมา
Welcome to those who have joined us all here on a beautiful clear evening. The conditions contributing to a fantastic atmosphere in the stands. This really is the place to be. And we have in front of us this gloriously imposing arena.
อันเดีย โนซ้ายธรรมชาติ กว่าเลย ซ้ายธรรมชาติกว่า
Absolutely perfect for a game of this nature.
กว่าสิ่งแวดล้อมใช่ปะ ไม่ค่อยมีใครใช้เลยนะอันเดียโน
Just joining us, we are already underway.
นี่น่าจะเป็นผู้เล่นแบบเก่านี่นะการ์ดทองอ่ะ
It's a really well-measured ball.
การ์ดทองนี่ค่อนข้างเก่านะ
Oh, that's nice. Zakaria goes back. Adriano, a memorable player for so very many reasons. Some say erratic, but uh, a genuine showstopper on his day.
อืมบัง
Yeah, um, for the game I was thinking of, Peter, the first leg of the two thousand five Italian Cup final, he certainly did turn up in Rome.
ฝั่งนู้นเขาค่อนข้างใจเย็น นะ
Yeah, and scored twice, I think.
Yeah, the first was
แต่ฝั่งเราแบบ
struck with genuine violence.
ใจร้อนอ่ะ
<laughs> I mean, the keeper had a good view of it
ได้บอล ปุ๊บวิ่งขึ้นหน้าได้บอลปุ๊บวิ่งขึ้น
from thirty-five yards, but he was still beaten by the power.
หน้าอะไรเงี้ย
And the second was, while nowhere near as spectacular, it was no less important.
ลุมปีกซ้ายเหรอวะ
It's a good run down the left-hand side.
อืมวันทูเข้าวัน
Muller,
ทู
that is a brilliant interception. That's a good ball out wide.
อืม คอตากุต้า
But it is clear to see that he is not at all happy with that.
Ah, oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
ไปบาเวเด้วิ่ง ไป กลับมาเป้
Now it's Mbappe.
Now it's Rafael Leao.
วัน ทู
Oh, well played.
วันทูไม่ได้ติด
Mkhitaryan.
เร็ว
Fair to say, I think a cautious start from both teams.
มาแล้
Valverde wins the duel this time.
ว อืมบาโตนี่เออขายาวอยู่อุ้ยอุ้ย เสียเสีย
He has found the way through.
มงมาไอ้ คนนี้ดำได้อยู่แล้วลูกมงอะสบาย
A lot of space here, a real opportunity.
And it's Griezmann.
วันทูไม่ได้ทูไม่ได้เขาดักอยู่
Griezmann. He's found a way through.
ติดขา เมื่อกี้ทะยาน
He's cut it out. Muller played out towards the right wing.
Well, neither team has yet managed to impose any authority, and uh, as a consequence, this game's just drifted.
ตัดบอล ไม่ได้ไม่ได้
Here's Zakaria.
ตัดบอลอุ้ย
Adriano.
เราไม่ได้ไม่ได้กดดัก
Zakaria. Oh, what a climb! Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Beautifully worked to take the defence out of the picture, but there'll be no rush to see the replay on this.
ไปชิง
And it's Griezmann. Tchouaméni.
จะแทงให้ กิดมันนะกิดมัน วิ่งมาแล้ว
Most accurate pass.
เขาถึงตัวไว
Costa Curta. Manchester United finding their passes.
เลเอา เลเอาไม่รู้กับเพื่อน
Deftly away.
กิดมันว่างไงเห็นไหมคิดเนี่ย กิดมันรอสอดอยู่เลยอะ
He's gone forward. Rummenigge. He's got away. Nice control. And that interception was most necessary.
That was well played, well stopped.
Valverde. Goes looking wide. Vinicius Junior.
จะ ส่งกลับมา
Well, that has not gone well.
วันนี้ได้อยู่ ฝั่งนู้นรับค่อนข้างแน่นนะ
Mohamed Salah.
อืมยืนคุมเชิงไว้
And that's been intercepted.
He read that really well and stopped it.
And there's his chance to lead the counter.
ไม่มีไม่มีตัวส่ง อ่ะ
Uh, that looks a foul. Yep, referee's given it.
Well, a goal here would be the ultimate pick-me-up just before the break. Nuno Mendes. And Adam. Oh, that is asking for trouble.
อ้าว อ้าว
He's picked his way through.
อุ้ย อื้อ
He's made sure that's not getting through.
หือ
Neuer deals with it effortlessly.
คิดผิดไปเนี่ยส่งให้เอ็มบัปเป้เนี่ยตายแล้วอุตส่าห์หลุด ไม่เป็นไร
Nicked it back promptly.
คุณดูบอกอะไรของมันวะ
Aims beyond the defence.
ไม่เป็นไรถือว่าเจอช่องโหว่แล้ว
Griezmann. And here's Rafael Leao.
Look, it's a, it's a run defences dislike, but the timing has to be spot on.
And the shot!
นี่นี่
Big moment!
นะเขาเริ่มพลาดแล้ว
Massive goal!
Well, players of his stature just live for moments like that.
จริงๆลูก หลุดเดี่ยวหน้าเข้ากว่าใช่ไหม
Another really important contribution as we near half-time, and it can make such...
There's the whistle for half-time. Well, it's a half which has uh, simmered along nicely, warming up to what may be a more open second half to follow.
โอกาสทีเดียว <laughs> โอกาสทีเดียวได้เหรอ
Yeah, I like the fact that there was a genuine flow to this game as well as intent.
เอ้ Rummenigge ก็ยืน เอส เอสนี่หว่า จะยืน ค่อนข้างออกปีกเลยนะ
Um, but I can't help feeling that their efforts deserved that little bit more.
ตอนเล่นจริงอะ เห็นปะลุมจะยืนชิดเส้นเลย
Manchester United head in, having made the crucial breakthrough.
หรือเขาปรับใหม่เมื่อกี้วะ
And to that end, there is a degree of satisfaction there. The lead by no means decisive yet, but so far so good. one nil at the break. And we are already promptly back underway. A solitary goal, that has been the crucial difference. Valverde. Vinicius Junior will not want to lose out here, not against this opponent.
อืมไป แล้ววินี้
Now it's Vinicius Junior. Oh, that's fabulous.
ส้ม
And he was alert to it.
เยอะเยอะฝั่งนู้นเยอะ
And that's another good win of the ball. Valverde. Oh, now here's an interesting matchup.
วันทู
Rafael Leao. Great hit!
เรียบร้อย เซฟ
Decent hit!
ได้อยู่เป้
He has done it!
เป้เท้าไหวอะ
Two up now, and they are cruising.
กดไป กดกดกดยิงไปเถอะแต่ระวังกดยิงรัวๆมันจะไปกระแทกเขานะถ้ามันไม่มีบอลอยู่
Sharp, simple, satisfying.
ใกล้อ่ะ
He just knew what was on.
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
อ้าว ออกไหมอ่ะ อย่าบอกนะว่าโอ้โห
Manchester United are doing very nicely, thank you.
คลิปจบไวดีเงี้ย
The turning of the screw comes to mind, Peter.
<laughs> ตายแล้ว ตายแล้วคลิปจบไวเลย เรียบร้อยดีหนึ่งแล้ว อันนี้ก็คือ ไอดีสายฟรีไม่เติมซักกระบาทนะ ไม่รู้ว่าเล่นมาถึงปีหรือยัง เล่นตั้งแต่ช่วงบูล็อกอะ่ะ เออถึงปียังวะ เดี๋ยวให้ดู จบเร็วให้ดูทีมแล้วกัน ให้ดูทีมให้ดูทีม เรียงตามวันที่แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเลื่อนมาล่างสุดก่อน เนี่ยช่วงเนี้ยช่วงแจกไอ้ด็อบบิกอะไรเงี้ย เนี่ย แจกเจธนาทิพย์เนี่ยช่วงเนี้ยคือช่วงแรกที่เล่น แล้วก็บูล็อกประมาณเนี้ยไม่รู้ถึงปีหรือยัง ให้ดูพวกตำนานหน่อยว่าได้ใครมั่ง เอ่อการ์ด epic ก่อนอ่ะ epic epic นี่ประมาณนี้ บลี ไม่ค่อยได้ใช้นะ เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยไม่ค่อยเข้ามือ แล้วก็ในทีมก็เนี่ยโทนี่อดัมคอตตากูต้าสองตัวนี้นี่ของแจกที่ดีมากนะ สองตัวนี้คาฟูนี่จะกิจกรรมไหนสักอันหนึ่งอ่ะเออ อันนี้จากแมทพาร์ท อันนี้จากแพ็คฝรั่งเศสเก็บทองเสื้อนะ อันนี้เก็บทองเสื้อเอออันนี้โชคดีอันเนี้ย กาดิโอลูอะไรเนี่ยโชคดี ที่เหลือก็ซื้อจากแพ็คบ้างอะไรบ้างอ่ะ เก็บทองซื้อไอดีเนี่ย ไออันนี้ก็เก่งนะแต่เล่นไม่ค่อยถนัดเออไม่รู้ทำไมไม่เหมือนชาวบ้านครับ Epic แล้วก็อะไร Highlight Showtime Highlight Showtime เนี่ยฟรีทั้งหมดเลย เนี่ยแจก แจก แจกแจกแจก สองตัวนี้เปิดได้แต่เป็นตัว G League นะ ร้อยทองกับร้อยทอง อาจจะเป็นเพราะ ไอ ดี ญี่ปุ่นด้วยมั้ง ไอ ดี เนี่ยเป็น ไอ ดี ญี่ปุ่นมันเลยออกง่ายมั้งพวกแพ็ก G League ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะ เป็นไปได้ ไม่มีเนาะบิ๊กไทม์มีไหมไม่มีไอดีเนี่ยเออไม่มี ให้ดูการ์ดเขียวเลย เผื่อใครเล่นฟรีแล้วแบบ จะได้มีกำลังใจเล่นนะเพราะว่า ไม่มีตัวดีๆกับเขาเลยอะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทยอยลบละ พวกการ์ดม่วงการ์ดอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะทยอยลบ เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอก มีตัวแรบ้างเปล่าไม่รู้ มีไม่เยอะอันเนี้ย ไอดีนี้เล่นมั่งไม่เล่นมั่งช่วงแรกมาชึ่งมาเล่นช่วงหลังๆเนี่ย ส่วนทีมหลักวีคนี้ก็ประมาณนี้ จะเน้นฟอร์ม A นะ เน้นฟอร์ม A ลงก่อนเพราะว่าไม่มีตำนานเนี่ยฟอร์ม A ฟอร์ม A มันจะดีด ฟอร์ม A กับฟอร์ม B นะ นี่สำรอง สำรอง อันนี้มัน ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่มันไม่ค่อยอึดว่ะวิ่งแป๊บเดียวหมด อาจจะต้องตั้งเคาน์เตอร์หรืออะไรเงี้ยก็ลองดู แต่ว่าปีแลนนี่ดีอยู่ ปีกวิ่งดีดดีดอึดด้วยเห็นไหมอึดเก้าสิบหกวิ่งดีดอยู่ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็นี่ พอโอโนชูตัวแก้เกม ผมใส่ super sub ไว้เวลาเจาะธรรมดาไม่เข้านะเขาจะเล่นแบบเปิดโหม่งอะไรเงี้ย เห็นไหมลง แปดสิบแปด ยิง เจ็ดสิบห้า assist ห้าใช้ได้ นี่ตัวนี้เป็นตัวเปิดบอลผม ค่าเปิดบอลไม่เยอะหรอก แปดสิบ เห็นไหม แต่ว่ามันเปิดดีนะเว้ย ไม่รู้ทำไม เออ เล่นเข้ามือจัดตัวเนี้ย นี่ skill อะไรไม่ได้ใส่เลย assist ไปห้าสิบสองลูก เออ พูดถึง skill ไอ ดี เนี้ย แต่ไม่ได้ add เลย ที่ add มันก็มีกิดมันเนี่ย ตัวเดียว กินมันแล้วก็ เนี่ยที่เหลือไม่ได้ add skill เลยขี้เกียจ เนี่ยเหลือร้อยกว่าอันแบ่งได้ แบ่งได้นี่แบ่งให้คนอื่นแล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้เลย ไม่ได้ add ด้วย ขี้เกียจ เพราะว่ามัวแต่เล่นไอดีหลัก แต่มีทำไอ้นี่ไว้นะ ใส่ตัวไก่ไว้บ้างแล้วประมาณร้อยตัว เนี่ยใส่ตัวไก่ไว้ เดี๋ยวเนี่ยแฟงอนายาเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ทุกคนก็มาเล่นให้ดูว่าสายฟรีก็ขึ้นดีหนึ่งได้เหมือนกันก็เพื่อใครเล่นแล้วท้อไม่มีกำลังใจเล่นอะไรเงี้ย ก็เล่นให้รู้หลักจับหลักให้ได้เดี๋ยวก็เก่งขึ้นอะไรเงี้ยก็คลิปนี้แค่นี้แหละไปแหละบ๊ายบายเจอใหม่คลิปหน้าจ้า